เลือบโจมโจค่าจบค่ามืนว่าไปเขาไปยิงยิแล้ว่ากระโดดอยู่ตรงนี้เลาบ้าเอาบาเ้วเอาบาเบาเ้าเอาบ้่เอาบ้บ้าเอบ้าเอาบเาบอ้อบ้บเ้าอเ้ ไปพี่ไปช่วยเขาเดี๋ยวหนูไปแข่งมันเล็บบอลก่อนหนูจะฉัเ้าน่ะไม่เป็นไรหรอกพี่แงไงเราก็ชนะอย่าเไม่หเดินเข้ามาตูู้้เดีวแมไม่ได้แจ้สากอันันมากอแม่หมดล้วนางฉับแม่ไม่หนักไ่หน

เอาสามแปดสามแปดเอานำแล้วตอนนี้นำแล้วนำแล้วสามนำนำเมื่อกี้ไป็นเสามแปดนะเดี๋ทีนีทีนี้สาม